โอเค สวัสดีครับ อยู่ผมปื้มครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการใช้เครื่องมือใน Roblox Studio Ep หนึ่ง ครับ ก็ขั้นแรกผมก็อยู่ในหน้าหน้าแรกของ Roblox Studio ครับ ก็มันก็จะมี template ให้เราเลือกครับ ก็คือเป็นแบบ Villager ก็เป็นแบบหมู่บ้านครับ แบบ Castle ก็คือแบบเป็นปราสาท อันนี้ก็หมู่บ้านเหมือนกันครับ อันนี้เป็นแบบเหมือนเกมแข่งรถ ก็มันมันมีเยอะเลยครับ นี่ แต่ว่าวันนี้ที่ผมจะมาใช้ก็เป็น base plate ครับ แบบนี้ เป็น base plate ใหม่ครับ แบบนี้ นี่ ก็รอสักพักหนึ่งให้มันโหลดเสร็จก่อน ถ้าเกิดโหลดเสร็จมันก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ครับ ถ้าเกิดเป็นแบบนี้ก็คือ spawn point เอ้ย เป็นแบบเหมือนจุดเกิดของผู้เล่นนะครับ เราก็จะมีนี่ เป็นเครื่องมือครับ ก็คือแบบ select ก็ก็คือแบบถือว่าเรากดไปใช่ไหมครับ select ก็คือเราสามารถไปแบบกดเลือกอะไรก็ได้นี่ เลือกอะไรก็ได้ ลากไปทางไหนก็ได้ครับ และสามารถกด Ctrl Z เพื่อย้อนกลับได้ด้วย แล้วก็มีเป็นเครื่องมือ move เครื่องมือ move ก็คือแบบจะ move แบบนี้ก็ได้ครับ เหมือนเดิม หรือไม่ก็จะแบบ move แบบนี้ก็ได้ครับ หรือว่าเป็นเครื่องมือ scale ก็คือ scale ไปได้แบบแบบนี้ นี่ scale ไป นี่ เราสามารถกดตรง Control แล้วก็ลากได้ มันก็จะลากสองอันพร้อมกันแบบนี้ครับ นี่ กด Control แบบนี้ แล้วทีนี้ตรง rotate ครับ ก็คือแบบหมุน แบบหมุนนะครับ นี่ สมมุติว่าถ้าเกิดเราหมุนเสร็จแล้วทีนี้เรากด move ครับ มันก็จะแบบ มันก็จะไปทางนี้ แต่ถ้าเกิดเราต้องการจะให้มันเลื่อนไปแบบตรงนะครับ ก็คือกด Control กับ L นี่ครับ มันก็จะเปลี่ยนทิศทางไปแบบนี้ มันก็จะสามารถแบบเลื่อนแบบ เลื่อนแบบนี้ได้ครับนี่ แล้วก็จะมีเป็น path ตรงนี้ก็คือกดปุ๊บมันก็จะเสก path ออกมาให้ แล้วก็ sphere ก็คือเป็นแบบวงกลม แล้วก็มีแบบอันนี้ก็เป็นสามเหลี่ยมครับ แล้วก็ cylinder ก็คือแบบเป็นทรงกระบอกครับนี่ พวกอันนี้ก็สามารถใช้กับเครื่องมือนี้ได้ ก็คืออันนี้ก็สามารถแบบขยายใหญ่ได้นี่ หรือไม่ตรงนี้ก็แบบสามารถที่ว่าจะขยายขึ้นได้นะครับนี่ ก็คือแบบสามารถขยายได้หมดเลย แต่ว่าอันนี้ก็ก็ได้ครับนี่ เราก็จะมีเป็นเครื่องมือ Material นั่นก็คือแบบนี้ครับนี่ มันก็มี Material ให้เราเลือกเยอะแยะไปหมด มันก็จะมีเป็นแบบ นีออนนะ ก็คือแบบเรืองแสง แล้วก็แบบมี อันนี้ก็แบบเป็น เป็นแบบประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ฟอสไฟก็คือแบบเหมือนแบบ มันก็จะแบบใสๆนะครับนี่ แต่ว่าถ้าเกิดใครสงสัยว่าพลาสติกกับ smooth plastic แตกต่างกันไง เดี๋ยวผมจะลองกดให้ดูนะครับนี่ เดี๋ยวผมจะจะกดตรง Ctrl D เพื่อ duplicate มันออกมาได้ครับนี่กดตรง Ctrl D ได้ อันนี้ก็คือแบบเป็นพลาสติกนะครับ เดี๋ยวผมจะกด smooth plastic ให้ดู นี่ smooth plastic ครับ มันก็จะแบบมีความเนียนกว่าครับนี่ ถ้าเกิดเป็นนี้มันจะดูแบบยังมี texture อยู่ แต่ถ้าเกิดอันนี้มันก็จะแบบเนียนไปเลยครับนี่ ก็ใช้ประโยชน์ได้เยอะ แล้วก็จะมีตรง toolbox ครับนี่ ตรง toolbox ก็คือให้เราเลือกของออกมาได้ นั่นก็คือแบบสมมุติว่าเราต้องการดาบนี่ครับ ดาบ นี่ ถ้าเกิดใครสงสัยว่าที่ว่ามันขึ้นมาตรงนี้คืออะไร ก็คือถือว่าเรากด yes ไปนะครับ มันก็จะเข้าไปอยู่ใน starter pack นั่นก็คือแบบเป็นเหมือนแบบกระเป๋า inventory ของผู้เล่นนะครับ ก็ผมก็กด no ไปเพื่อที่ว่ามันจะได้มาอยู่ใน workspace แล้วถ้าเกิดใครแบบว่าเสกออกมาแล้ว แล้วที่มันกดไม่ได้นะครับ ก็มากดตรงคำว่า lock แล้วก็ชี้ไปที่วัตถุครับ แล้วก็กดหนึ่งครั้งปุ๊บ มันก็จะปลดล็อกให้ แล้วทีนี้เราก็สามารถเลื่อนได้แล้วครับนี่ เลื่อนได้ แล้วก็ คือมันก็จะมีแบบเป็นพวกโมเดลให้เราใช้นะครับ โอเค มาต่อกันเลยนะครับ ก็คือ เป็นเครื่องมือ Angle ครับ นั่นก็คือสมมุติว่าลอง move มันขึ้นไปข้างบนเลยนะครับ แล้วทีนี้อันนี้คือยังไม่ได้กด Angle นะครับ ลองกดตรง เอฟ แปด หรือไม่ก็มากดตรงนี้ครับ เพื่อรันแบบไม่ต้องเข้าไปเล่นเกม มันก็จะเร็วกว่าครับ มันก็จะนี่ ถ้าเกิดไม่ได้กดตรง Angle มันก็จะตกลงมาครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราลองกด Angle ดู แล้วก็ลองรันดู นี่ครับ ลองลองลองรันดูมันก็จะแบบไม่ตกเลยครับ แต่ถ้าเกิดเราเอาออกมันก็จะตก ก็เป็นฟิสิกส์นะครับ แล้วก็ตรง Terrain นั่นก็คือแบบนี้ครับ สมมติว่าเรากด edit ครับนี่ ตรง edit ครับ แล้วก็ add มันก็จะแบบเป็นแบบประมาณนี้ แล้วก็สามารถที่ว่าจะแบบ นี่ เป็นแบบเหมือนเครื่องมือสร้างพื้นผิวนะครับ ก็แบบนี้ แล้วก็มีสมมติว่าเราสร้างออกออกมาแล้วนะครับ นี่ นี่สมมติว่าสร้างออกออกมาแล้วนะครับ นี่แล้วทีนี้ต้องการลบก็มากดตรงนี้ครับ นี่ มันก็จะสามารถลบได้ นี่ ลบได้ แบบมานี้ แล้วตรงนี้ก็คือ grow นั่นก็คือแบบสมมุติว่าเราต้องการจะเพิ่ม แต่ว่าถ้าเกิดแบบรู้สึกว่านี่ดูดิครับ มันแบบเพิ่มแบบไม่ค่อย smooth ครับ ก็กดตรง grow มันก็จะแบบมาแบบเก็บรายละเอียดนะครับ ก็นี่ นี่แบบนี้ มันก็จะสามารถเก็บรายละเอียดได้นะครับ แล้วตรงนี้ก็คือแบบเอาลงไปแบบให้มันดันมันลงไปนะนะครับ ก็คล้ายๆกับอันนี้ อันนี้ก็จะเป็นแบบ ให้มัน smooth ขึ้นนะครับนะครับ นี่สมมุติว่าแบบเราทำแล้วมันรู้สึกแบบ ไม่ค่อย smooth นะครับ นี่สมมติว่าแบบผมทำแบบนี้เลยครับ นี่ตรงแถวนี้มันจะดูไม่ค่อย smooth ใช่ไหมครับ เราก็ใช้เครื่องมือ smooth มันก็จะแบบมีความ smooth ขึ้น แต่ตรงนี้ก็คือแบบ ตรงนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้ครับ แต่ว่า นี่ ก็แบบตัดมันแบบ smooth smooth เหมือนเหมือนกับอันนี้นะครับ นี่ แล้วก็อันนี้ paint ก็คือแบบ paint ก็ สมมติว่าลองเลื่อนลงมาครับ นี่ มันก็จะมีสมมติว่าเราต้องการจะใส่เป็นทางเดิน เราก็ paint มัน คือ paint มันก็จะไม่ไม่ขึ้นมานะครับ มันแค่แบบวาด นี่ ก็แบบประมาณนี้ แล้วก็มี sea level sea level เป็นไงก็คือแบบเป็นน้ำนะครับ แบบนี้ก็สามารถเลื่อนได้แบบนี้ นี่ สมมติว่าผมต้องการเลื่อนมาแบบนี้ปึ๊บแบบนี้ เหมือนเป็นเกาะนะครับ นี่ นี่ครับ แบบประมาณนี้ สมมติว่าต้องการเลื่อนมาปึ๊บแบบนี้ ปึ๊บนี่ ประมาณนี้เราก็กดตรงคำว่า create ครับ create ปึ๊บกดไปเลย มันก็จะสร้าง แม่น้ำมามาครับ สร้างทะเลมา ตรงนี้เป็น repass ก็ตามชื่อนะครับ โอเคก็ใน part นี้ก็มีประมาณเท่านี้ เดี๋ยวใน part หน้าเดี๋ยวผมก็จะมาสอนตรงเรื่องของปุ่มพวกนี้แล้วก็ ก็คือแบบ ทำให้จนหมด ตรงเครื่องมือมันมาเลยครับ ก็เป็น อี พี อี พี ไปก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับสำหรับนี้ บ๊ายบาย